นี่เนาะ เฮาเดินตามความฝันเนาะ บิ๊กใหญ่พาเฮาออกกระบะ เฮาก็สิออกกระบะคือบิ๊กใหญ่ ของมันต้องมี ว่าง่ายๆ ซะเนาะ บิ๊กใหญ่ออกรถกระบะได้ อั๋นบ้านนอกก็ต้องออกรถกระบะได้ เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะ เฮาสิเอารุ่นใด ลุ้นไปนำกันนี่แหละ สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่อั๋นบ้านนอกเนาะ อั๋นบ้านนอก เฮาสิมาร่วมแสดงความยินดีกับเฮาเด้อเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาเป็นมีข่าวดีเนาะ ข่าวดีของเฮาสองคนนี่แหละ เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ หลักๆ เฮาก็สิถอยรถใหม่ ว่าง่ายๆ เนาะ เอามาพอได้รับงานนั่นแหละเนาะ รถ เฮาสิออกรถกระบะเนาะ เห็นบิ๊กใหญ่ออก มีรถเก๋งแล้ว รถเก๋งเฮาก็มีแล้วเนาะ แต่รถเก๋งเฮาก็ยังมีงวดอยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่ก็ถือว่าเฮามีอยู่แล้ว รถเก๋งมีแล้ว เฮาก็สิไปเบิ่งกระบะ พอได้ขนของ ขนเครื่องตัดหญ้า ขนไม้กวาด ขนคาดแบบรับงานรับจ็อบนั่นแหละเนาะ ก็ต้องขอบคุณอ้ายนั่นแหละ ที่ไมโกะเนาะ ที่ลาวสนับสนุน <laughs> รถกระบะอีกคันหนึ่งเนาะ แล้วก็เฮาจะไปเบิ่งบรรยากาศตอนเฮาถอยรถใหม่นั่นแหละเนาะ ถอยรถใหม่ สิพาให้เมียไปรับเนาะ เฮาสิไปกันสองคนนี่เนาะ เพราะว่าเฮาได้ฤกษ์งามยามดีกันสิประมาณบ่าย 2:59 เนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2 เศษๆ แล้ว กินข้าวแล้วเนาะ ตอนเฮาเปิดคลิปอยู่ร้านเมเนเจอร์เนาะ ร้านไอ้กาแฟเมเนเจอร์เนาะ บรรยากาศที่หม่องเฮามา เฮามากินข้าวแล้วนั่นแหละ มากินข้าวอยู่ร้านเนาะ บรรยากาศที่ว่าร้านกาแฟที่เฮามารับจ็อบนั่นแหละ ตรงนั้นก็จะเป็นริมน้ำเนาะ บรรยากาศร้านกาแฟ บาร์กาแฟ ร้านเมเนเจอร์เนาะ ว่าทุกคนเนาะก็สิออกเดินทางไปรับรถนั่นแหละ ว่าง่ายๆ เนาะ ก็เฮาบ่มีพิธีรีตองหยังมากมายดอกเนาะ เฮาก็สิไปกันสองคนนี่แหละ เพราะว่ามันก็เป็น นี่เนาะ เฮาเดินตามความฝันเนาะ บิ๊กใหญ่พาเฮาออกกระบะ เฮาก็สิออกกระบะคือบิ๊กใหญ่ ของมันต้องมี ว่าง่ายๆ ซะเนาะ บิ๊กใหญ่ออกรถกระบะได้ อั๋นบ้านนอกก็ต้องออกรถกระบะได้ เฮาสิไปเบิ่งกันเนาะ เฮาสิเอารุ่นใด ลุ้นไปนำกันนี่แหละ ไปทุกคนไปออกเดินทาง พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วไป
ดีใจอยู่บ่ ฮะ
ดีใจ ดีใจ ได้รถใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปเลย โอ้ สิไปให้เบิ่งอันพี่ต่อ ลาวเอา พี่ต่ออุบลคนบ้านแขม ลาวเอาหน่อไม้มาให้ ป๊าด ถุงปุ๋ยหนึ่งพุ้นน่ะ
ไปซั่น
ไปทุกคน เปิดรถเลยค่ะ เดี๋ยวเอากาแฟคืนกิน
กลับแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปถอยรถใหม่ก่อน
โอ้ย แดด
โอ้ย
ใส่ละกุญแจรถ
กับเขาพี่
โอ้ย มันก็วิวดีบ่ ก็วิวดีอยู่ แต่หากแดดมันแฮง
บรรยากาศก็ดีอยู่เนาะ แต่ว่าต้นน่ะเป็นบรรยากาศบ้านเราเนาะ ด้านหลังก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรกำลังสร้างขึ้น
เอาเปิด เปิด
พี่ต่อมาให้ มาฝากบ่
แม่น ขอบคุณเด้อ พี่ต่ออุบลคนบ้านแขม ต่อ นี่
โอ้ หน่อไม้เป็นสอบเลยตัวนี้
แม่น แต่ว่าแบ่งให้หลานเพิ่นหน่อหนึ่งมื้อวานนี่
ใส่
มื้อนี้ นี่ อุ้ย พี่น้องออนซอนคัก
พูดหน่อไม้หน่อใหญ่อยู่เด้นี่
ใหญ่
ขอบคุณพี่ต่อเด้อเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ได้หน่อไม้มาฝาก หน่อไม้นะอยู่สวนหลังบ้านเรานั่นแหละ
ไปเฮาไปพ้อกันอยู่หม่องรับรถป้ายแดงเฮาเลย
ไปพ้อกันอยู่หม่องรับรถป้ายแดงเฮาพุ้นแหละเนาะทุกคนเนาะ ไป ออกเดินทาง
ตามเลย รับรถคือเป็นจั่งซี้เนาะ ไปเซอร์ไพรส์อยู่ไส
เอามาเซอร์ไพรส์รับรถ แต่ว่ารถกระบะเฮา เฮาสิมารับอยู่แบบ
ไป
แล้วก็สิเว้าในรถก็สิพูด
เอากะย่างไปนำกัน
เฮามารับรถอยู่หม่องนี่เนาะ นี่แหละ ตลาดวารินเนาะ ไปเบิ่งกันว่าเป็นรถอีหยังกันแน่ อาจจะสู้บิ๊กใหญ่บ่ได้เนาะ กระบะคันใหญ่ แต่ว่ากระบะอันบ้านนอกนี่ เป็นแนวใด เป็นหน้าตาแนวใด ไปเบิ่งพร้อมกันเลยทุกคน ตลาดวาริน โอ้ย บ่ได้มา
จาก 1,500 ก็เป็น 1,600
แม่ลาวว่าค่าฝาก 100 ว่าต่อราคาแม่ลาวกัน แล้วแม่ลาวจนยอมเนาะ ต่อดีต่อคักแม่ลาวว่า แต่เฮามัดจำไว้ 500 เนาะ แม่ลาวก็ย้านบ่เอา เพราะว่าแม่ลาวประกอบเรียบร้อยเนาะนี่
มีบ่ ถ่ายรูปรับรถอยู่บ่
ถ่ายรูปรับรถได้เด้อ
ป้ายแดงพร้อมได้นี่
เอารถป้ายแดงนี่นี่
ป้ายแดง ป้ายแดง
ยังบ่ผ่านมือไผเลย
เออ เดี๋ยวจังถ่ายอยู่นี่นี่ <laughs> เอาลงมา เออ อุ้ย หันนะวันนี้อ้าสิถ่ายรูปให้
เดี๋ยวหน้าร้านเดี๋ยวนะ
บ่มันจีถ่ายนี่ก็ได้
บ่เห็นบ่
อืม
เอาหน้าร้านแม่ เออ
<laughs>
เอามารับรถ
เอา ยืนดีๆ 3 4จังแคปหน้าจอ <laughs> โอเค
เออ รถป้ายแดงไง
รถบ่ทันมีป้าย
แต่ว่าบ่ทันได้ป้ายมัน เราบ่อยากเสียค่ามัดจำป้ายแดงเราก็บ่เอาป้ายดีกว่าเอาแบบนี้แหละ
<laughs> คุณเด้รถจักรไอ้รถจักรยานก็น่ารักดีนะ
นี่แหละรถเฮาเนาะรถกระบะป้ายแดงเฮานี่แหละ อันนี้ก็4ล้อคือกันพวกเอ้ยบ่แม่น3ล้อเนาะพวกเฮาเอ้ย4ล้อคือกันพวกเฮาไปพ่วงมอเตอร์ไซค์ รวมกับล้อมอเตอร์ไซค์2ล้อกับอันนี้อีก2ล้อเป็น4ล้อคือกัน
ฮ้อน
ร้านนี่ไผพาไปมาก็บ่อุดหนุนร้านแม่เนาะอยู่กลางในกลางตลาดเส้นกลางตลาดนี่แหละหันกล้องไป เส้นกลางตลาดตลาดในกลางตลาดวรินทร์น่ะเนาะในอาคารตลาดวรินทร์ ร้านแสงไทยพาณิชย์นะคนเนาะ แม่ละลดแลกแจกแถมคัก
เอา จ่าย จ่ายเงินแหน่ติรับรถบ่รู้จักให้เงินจักเทื่อ
เมื่อวานนี้ต่อแล้ว ตอนแรกราคาซ้ำหนึ่งโอ้เฮาบ่ราคาเราจะมาคุยกับแม่เราเอาเนาะ ดิสิว่ามาสืบบ่ได้ราคาซ้ำกันยากแม่อีก
ยากอีกว่า
ยากอีกเด้อเนาะ แม่เราบอกง่ายนะทุกคนเนาะแต่ว่าเรื่องอันบ้านนอกต่อเก่งก็บ่ฮู้คือกัน
โอ้ย
อย่าว่าเก่งแล้วว่าคักคักแล้วว่า
ต่อเก่งก็มันดอก
<laughs>
ตักตักเลย
แม่เราว่าต่อเก่งกว่าบ้านนอกอีก
ออมสิน ออมสิน
ถ้าบ่มัดจำไว้แม่เราก็บ่กล้าประกอบนะเพราะว่าเป็นแยกส่วนแนวนี้
อันนี้น่ารัก มีหล่อมี
เพราะว่าเนี่ยแม่เรายังบ่ได้ประกอบไว้ อันนี้เป็นขั้นกลาง แม่เราให้ราคาพิเศษขั้นในขั้นใหญ่เลยใหญ่สุด
เออ
ปัญญา
มันสิมีขั้นน้อยขั้นใหญ่ขั้นกลาง เอ้ยขั้นน้อยขั้นกลางขั้นใหญ่ ถอยรถป้ายแดง จะได้ก็ขอบคุณไอ้ไมโกเนาะที่สนับสนุนหน่อยบอกง่ายๆนั่นแหละ
โอนแล้ว
แล้ว
เงิน
บ่โอนให้แล้วก่อนจั่งเว้า
มีสปอนเซอร์บ่
แม่น
จ่ายแม่เพิ่ม200
<laughs>
ได้เครื่องตัดหญ้าพร้อมได้กระบะคันหนึ่งพร้อม เบิดพอดีเงินฮอดบ่พอ
020
ข้าแต่เว้า
ใช่ละ
อันนี้น้องข้างนอกเด้ พาพี่น้องมาเบิ่งนี่เด้อนี่มีรถเด็กน้อยพร้อม พี่ ค่ะมาขายซุอย่างเนาะ จักรยานน่ารักมากเลยนี่ นี่อันน้อย
เบิดหญ้าเบิดแต่เงินอยู่
เรียงไปใหญ่
เบิด สปอนเซอร์ก็ได้
โอ้แมสก็มีตัวนี้นี่แมสเขาขายหลายอย่างเนาะในตลาด ร้านไอ้ปออยู่ไสวะลืม
ได้เลยปอย
บ่รู้คือกัน
กลางตลาดบ่
บ่รู้อยู่ติดทาง
ครับ
<laughs>
แม่แล้วรถแหลกแจกแถมเนาะ แม่แล้วว่าแท้มีสปอนเซอร์แท้ดีสิจ่ายแพงกว่าเก่าแล้วรอบอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวรอบหน้าจะสิมาซื้อใหม่เนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้ถ้าเราได้ลูกได้เต้าก่อนเราจะสิมาซื้อจักรยานเนาะแต่ว่าตอนนี้
หมานั่นเด้ก็ลูกตั่วล่ะ
หมามันบ่ลูกหมาขี่จักรยานบ่ได้
<laughs> ขี่ได้แต่รถสุก <laughs>
นี่แหละรถป้ายแดงเฮาเนาะ
เอาไปยืนไหมมันแจ้งฝั่งนี่
เป็นจังไดแบกกือบิ๊กใหญ่นี่เบิ่งเนี่ยนี่
ยู่ออกมาพี้อีก
รถกูนี่
เออ
ของแท้บ่
รับรถเอาทายยืนรับรถดีๆมันแจ้ง
แค่ฟอร์ด อันนี้เฮ้ย
<laughs>
รุ่นนี้บิเต็ด
ไป
ฮอนด้ายกฮอนด้ายู
ไปเบิ่งวิธีเอามือบัดนี้
ที่เมื่อเฮาก็สิพ่วงมอไซค์นั่นแหละเนาะ
<laughs> เขามีรถกระบะ
เฮาบ่ได้ตัวเด้อทุกคนว่าเฮาสิไปออกถอยกระบะใหม่เนาะอย่าบ่มีดราม่าเด้อทุกคนเนาะ
กะกระบะตัวนี้
กระบะนี่นะนี่
<laughs> เปิดประทุน
เปิดประทุนแน่เนาะแต่ว่ากระบะเฮามันเป็นกระบะแบบคนจน
อ้าฮ้อน
ไปแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสิมาอุดหนุนใหม่ครับ
<laughs> ล้อบ่เหยียบของเพิ่นน่ะ
ไป
สิเอาเมือจั่งใดใส่รถบ่
พ่วงมอไซค์เมื่อ
อุ๊ย น่ะมันสิได้เสียเงินซ่อมรถให้เพิ่นเบิ่งทรงไปบ่ได้เดะนั่นไปบ่ได้เดะนั่นมันแคบแรง
โอ้ เฮาเอาแบบเข้าเนาะ มันสิแข็งแรงกว่ากันเอาไปถ่ายหนึ่งก่อน
อ๋อรู้แล้วถ้ามันติดรถตุ๊กก็ต้องยกล้อข้างหนึ่งเอียงอะ โอ๊ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พี่แล้วใจดีเนาะ
<laughs> เอ้ยคาแต่เว้า
เห็นรถ เฮาคันใหญ่ไปบ่มี
<laughs> ฟังนั่นแล้วสิบ่หวิดเธอต้องยกรถเอา
ได้อยู่
ไม่ใช่เราต้องยกรถเราเอียงข้างหนึ่งเอาอะ เออ ได้ไปเลยได้
อยากหักรถ ไป
เขาเบิ่งแต่ไกลเห็นอยู่
อยาก
โอ๊ยร้อน
ผ่านเลย
มาถอยรถ <laughs> มันสิยากเนาะเอาเมือนี่ล่ะ ติดเออ ไปแบบนั้นแหละถูกแล้ว <laughs> ยกล้อเลย
เก่งหลาย
<laughs>
ไปดิ
ติดข้าวโพดเด้ยระวังระวัง
โอ้ย
หอมแล้วสิเหีย หอมแล้วสิเหียโอเคขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งหลาย
ให้บ่ยกแบกออกมาเนาะ
รถเฮามันแรงเนาะ เดี๋ยวนี้ ยกล้อก็ได้
<laughs> ไป ไหนรถล่ะ
นี่ไงรถหน้าเพิ่น
เดี๋ยวเราสิถอยรถให้อันมันนอกก่อนเนาะอ่ะถือ
บอดิให้เพิ่นถ่ายดิก่อนนะครับเขาเอารถ
บ่ เอามอไซค์ออกมาได้บ่ฉันจอดตันไว้เออจอดนี่แหละจอดรถตัวนี้ไว้ตรงนี้แหละ
ไปจอด
เขายังไม่ออกหรอก
เออดีใจเด้ได้รถใหม่ขอบคุณเด้อไอ้ไมโก้
ไปเอารถมา อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นเอารถมาก่อน เธอสิออกทางนี้เห็นบ่ ไป เดี๋ยวขี่นำก้นให้เพิ่น
รถทำมาหากินเฮาเนาะ
จัดรถก่อนเดี๋ยวไปเอารถต่อถ่าอยู่นี่เด้อ
เออ
ไปเลยอันมันนอกออกรถใหม่นะคะทุกคนนี่วิธีการ เอารถเมื่อของเรา <laughs> โอ้ยหอนค่ะ ทั้งแดดทั้งอันนี้ จอมันสิบ่ชัดแน่เด้อพี่น้องมันอันแสง เห็นอยู่ไกลๆนี่ล่ะ โอ้ยตลาดวารินยามนี่วุ่นวายแฮงเนาะ ขนาดมันซบเซาไปแน่ แต่กี้นี่หลายหลาย ซุมื้อนี้ก็ บ่คึกคักส่ำแต่กี้เนาะโอ้ยรถ ก็สิซิกแซกแหน่เด้อแต่ว่าขับได้อยู่เพราะว่า โอ้ยอันนั้นเนาะ อยู่ไกลๆพู้นน่ะ แสงมันแรงหลาย ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านบัดนี้ อันมันนอกได้รถแล่นแต๊ดๆๆๆไปแล้ว รถออกใหม่ป้ายแดง ไปผูกแขนอยู่บ้านค่ะ ฮอดแยกแล้วหลังจากเข้าฟ้า การจราจรติดขัดนะคะมื้อนี้วันเสาร์เนาะแดดก็แรงอันมันนอกก็ร้อนคอ เลี้ยวขวาก็จะไปบ้านแล้วค่ะนี่ รถออกใหม่ป้ายแดงอันมันนอกหันมาเบิ่ง <laughs> โอ้ยจะแม่นดีใจ เครื่องตัดหญ้าก็แยงอยู่ว่าซั่นอันนี้ก็คือสิแยงอีกหั้นล่ะเนาะพี่น้องตายคนอิหยังเด้อเพิ่นอยากได้เนาะความสมเพิ่นอยากได้นั่นล่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่ไมโครพี่ปุ้ย เพิ่นก็อยากได้เทิงเครื่องตัดหญ้าเทิงอันนี่ล่ะรถเปิดประทุน เอาไปไว้ตัดหญ้ารับจ้างใช้งาน เพราะว่ายามไปรับเพิ่นยามใดเราก็ไปยืมเขาอะนะคะ ยืมเครื่องตัดหญ้าเราก็เก็บหญ้าเก็บหยังมาให้เลานะคะมีเป็นของเจ้าของแล้วก็ง่ายบัดนี้หารับงานผู้เดียวก็ได้เนาะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเอารถเข็นไปเก็บ เดี๋ยวเราสิไปเอาอีกอันหนึ่งสำหรับทำมาหากินของเราเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งนำไปเบิ่งค่ะว่า เป็นอิหยังเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนไปเลยถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้ย แดดมื้อนี้หนูสิเป็นลมตาย <laughs> ร้อน
เอาเบิ่งนี่จักล้อนี่จักล้อนี่ถามมันนี่
สี่ล้อแล้วเนาะ
1ล้อ2ล้อ3ล้อ4ล้อกระบะ
เดี๋ยวสิพาลูกขึ้นรถเปิดประทุนเล่นมื้อแลง
เต้นดงดง
ไปเรา
ทุกคนแนะนำเลยเนาะมันมีขายแนวไหนว่าสิดัดแปลงให้มันแบบให้มาใส่นี่เลยนะ
อุ๊ยเราเว้าในร่มก็ได้เด้อ เบิ่งเหงื่อ
เวลาพ่วงมันก็สิง่ายเด้
เออเราจั่งคิดก็ได้ว่าเราสิเฮ็ดแนวใด
เขาถอดเหล็กกันตกตัวนี้ออกนะเวลาเขาสิใส่เอากระดูกเอาเหล็กตัวนึงมาใส่นี่
แม่น ไปพ่อเข้าบ้านแม่ร้อนมากเลย
ฮะ สิหาวิธีดัดแปลง
จะเป็นลมแล้วนี่
เดี๋ยวเราสิไปพาพี่น้องไปเบิ่งการตลาดเราว่าเรา
บอกแล้ว
โฆษณาจั่งใดเอาบ่ล่ะบ่
แม่นไปเก็บของไปต่อเลย
ไปเก็บของ
มาแล้ว ไหนค่ะ
มาเอาไว้นี่นะทุกคนเนาะ
เว้าก็บ่ถูกไวนิว
เอาไว้นิ้วมาเอาไว้นิ้วเนาะทุกคนเนาะร้านน้องนี่แหละที่มีรถแห่นี่นะวัดโปรโมทให้น้องแน่นี่รถแห่ไผอยากจ้างก็จ้างเด้ออยู่โซนวารินนี่แหละเนาะ
สอบถามอันบ้านนอกได้
สอบถามได้เนาะรถแห่ขนาดรถปิกอัพแต่ว่าขนาดกลางนั่นแหละแต่ว่าจัดหนักจัดเต็มซ้ำรถ6ล้อพุ่นล่ะ
เอาเบิ่งเฮ็ดหยังมา
รถแห่ ไป
เอ้าย่างตำกระจกโอ้ย
นี่เป็นการตลาดเฮาเนาะทุกคนเนาะนี่ นี่ ไป เขารอบ่
บ่
เขารอ เบิ่งทุกคนแนว นี่เขาสั่งมาสองแผ่นเนาะ
ถืกอยู่บ่เบอร์โทรนั่น คือแปลกๆ
063-881 เฮ้ย
6453
ชิบหายแล้ว เอาเนาะ ครับ โอ้ย เบอร์โทรผิด จะไปแก้เอาเนาะ
เอาสีเขียนเอา ว่าอยู่เบอร์คือแปลกๆ
เขาส่งให้
เจ้าของพิมพ์ผิดอยู่บ่
นี่เขาพิมพ์ผิดบ่เดี๋ยว เออ เขาพิมพ์ผิดดี
ๆ ตาไหน
โอ้ย พิมพ์เบอร์โทรผิด
สมอง
64
เออ ติดเอา ซื้อไอ้นั่นมาติดเอา ตัวเลขอะ ตัวเลข 4 ที่
เฮาบ่ได้โทษน้องหญิงดอกเนาะ ร้านน้องหญิงแหละ แต่ว่าเฮาผิดพลาดเอง เฮาส่งให้น้อง
สติกเกอร์ ซื้อสติกเกอร์มาติดแปะเลย ง่ายๆ สติกเกอร์ตัวสีอะ เลข 4 อะ
เออ
ก็ว่าอยู่คือเบอร์คือแปลกๆ
มันหลอกได้บัดนี้
มันไม่ลอก มันเป็นสติกเกอร์ มันง่ายอยู่เนาะพี่น้อง เป็นสติกเกอร์ตัวอักษรเลข 4 นี่ติดแปะลงไป
นี่เนาะคนเนาะ การตลาดก็ ไผมีวิธีแนะนำอั๋นบ้านนอกก็แนะนำแหน่เด้อว่าสิเฮ็ดวิธีใดเนาะ การตลาดแบบรับตัดหญ้านี่แหละ กำลังค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แนะนำแหน่เนาะว่าเฮ็ดแนวใดการตลาดว่าคนสิรู้จักเฮาหลายสิได้ แล้วเราก็สิไปหาติดที่เด่นๆ นั่นแหละทุกคนเนาะ ไปทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี่แหละ จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ ขอบอกขอบใจพี่สาที่สนับสนุนเนาะ เครื่องตัดหญ้ากับไอ้รถซุกรถยู้นี่แหละ
แม่น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไมโคร ขอบคุณครอบครัวพี่ไมโครนำนั่นแหละ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ
ไป
หลายๆ กว่าเก่าเนาะ แต่ว่ามันก็ดีเนาะ ซื้อรถแนวนี้มันบ่ขาดทุน เพราะว่ามันเป็นของหาอยู่หากิน บอกง่ายๆ ซะ ใครก็ซื้อแนวอื่น บอกง่ายๆ เนาะทุกคนเนาะ
เนาะ ไป ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
พ้อกันคลิปหน้า อั๋นบ้านนอกสู้อยู่แล้วเนาะ บ่เกี่ยงงาน ว่าแต่จ้าง จ้างแหน่เด้อเนาะ จ้างอั๋นบ้านนอกแหน่
จ้า
จ้างตัดหญ้า ตัดแต่งสวน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไป คนละครับ เบอร์โทรกับผิด โอ้ย ส่งให้ผิดเอง ผมผิดไปแล้ว 6453 ตัวนี้มัน 635
ผิดเพราะ
โอ้ ไป กลับบ้านเรา